สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แอดจะมาหวีด Click Clack Performance Video และจะมารายงานข่าวความปังต่างๆของ Baby Monster ค่ะ ยังไงรับชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ้าวเพื่อนๆ อะไรกันเนี่ย Click Clack Performance Video ของเด็กแสบทั้งเจ็ดมันทั้งเด็ดทั้งเผ็ดโคตรมันเลยท่าเต้นอย่างฮิปมาก อย่างกวน อย่างเอา อย่างปั่นโดนเส้นสุดๆ เต้นเป็นทีมเวิร์กเอาอยู่ทั้งเจ็ดคน อินนง inner ก็สุดจัด ผลัดกันเป็น center ได้โคตรปัง แต่ละคนเท่แบบไม่มีอะไรเอะ clutch ได้แบบไม่มีอะไรงง swag มาจากข้างในของจริง โคตรจะ YG เข้าเส้นเลย และถ้าถามหาว่าใครคือผู้ออกแบบท่าเต้นเพลงนี้ให้ YG ก็ได้เฉลยให้เลยค่ะว่า ต้องยกความดีความชอบให้กับนักเต้นที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างริเอะฮาตะ กับครอบครัวนินจาแห่งการเคลื่อนไหวอย่างคินแจสที่นักเต้นเหล่านี้ช่วยกันมาออกแบบท่าเต้นสุดเลิศในเพลง Click Clack ให้กับเบมอนค่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะ คิดท่าเต้นออกมาได้สนุกมาก แถมยังสื่อถึงการเคลื่อนไหวไปในแนวทางความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันช่างเข้ากับ signature layer costume ของเด็กแสบทั้งเจ็ดจริงๆ และคนที่ทำให้แอดต้องละสายตาไม่ได้เลยในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือเจ้าแคนเน่ชิกิต้าของพวกเรานั่นเองค่ะทุกคน ตั้งแต่ท่อนเปิดที่ท่าเต้นก็ค่อนข้างจะเลิศเกิน บิดยอกแบบเกินกฎหมายกำหนดไปมาก เป็น performance skill ที่ชิกิต้ามีการพัฒนาขึ้นตลอด facial expression มีการส่ง inner ให้แบบเลิศสุดๆ ความ swag ความทะเล้นความแสบซน don't care โดนใจแม่มาก และเรื่องจริงก็คือมีแต่คนพูดถึงและชื่นชมเจ้าชิกิกับ performance นี้มากๆเลยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ performance ก็แตกแตน คอมเมนต์จากยูทูบเบอร์สาย react ก็แตกตื่น ชื่นชมอวยชิกิกันใหญ่ บอกว่ามี charisma อย่างงี้ บอกว่าละสายตาไม่ได้เลยอย่างนั้น ฉันละภูมิใจในตัวเจ้าลินแคนนี่จริงๆ ชีน้องของเราเก่งเกินอายุไปมาก และพอพูดถึงความเก่งในเรื่องเต้นของน้องชิกิต้าแล้ว พวกเราก็ต้องย้อนไปดูในเพลง Drip ที่ท่อน อืมนานานา I'll be there ก็มินาจิมะ ที่เจ้าเจเกะเต้นเล่นกับเสื้อแจ็คเก็ตนั่นแหละค่ะ สรุปแล้วกลายเป็นว่าน้องชิกิเป็นคนคิดท่าเต้นเองเด้อ โอ้โห เลิศมากหนูลูกเก่งเวอร์เต้นตาม feeling ได้แบบปังมาก คิดได้ยังไงก่อน เป็นแจ็คเก็ตเจสที่ iconic สุดๆ ทั้งเท่ทั้งมีเสน่ห์เปล่ง charisma น่าสนใจที่สุดเลย โอ้โหจริตนี้มันมีอยู่ในสายเลือดชิกิมาตั้งแต่เกิดอย่างแท้จริง เอาล่ะ ต่อไปนี้การถอดเสื้อนอกของพวกเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หน้าหนาวนี้ยังไงฉันก็ต้องไปฝึกถอดให้ได้เหมือนเจ้าแคนนี่ให้ได้ ซึ่งมันยังอึ้งไม่จบที่ตรงนี้นะคะเพราะชิกิทำให้บิลบอร์ดบราซิลถึงกับต้องมาลงวิดีโอ part นี้ของชิกิต้าลงใน TikTok พร้อมกับแคปชั่นว่า Canny Fire ป้าโทอะไรจะเวอร์ขนาดนี้เนี่ย คนรักชิกิทั่วโลกของแท้ และไม่ใช่แค่คลิปนี้เท่านั้นบิลบอร์ดบราซิลยังลงคลิปที่เป็น part ของน้องชิกิต้าสิริรวมแล้วถึง สี่ คลิปในช่องกันไปเลย โอ้โห ปังมากบิลบอร์ดบราซิลโดนชิกิตกเรียบร้อยแล้วจ้า ถามหน่อย เด็กคนนี้จะไปสุดที่ตรงไหน แค่ท่อนสั้นๆไม่กี่วิ แต่กลายเป็นภาพจำบอกเลยลิลแคนนี่ของพวกเราต้องไปได้อีกไกลมากๆแน่ๆ ส่วนน้องๆเบมอนคนอื่นๆนั้น แอดจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะน้องๆทุกคนทำได้ดีไม่แพ้กันเลยเพราะนี่คือ Y to the G นะคะพี่นนท์นะคะเป็น ดี เอ็น เอ YG กันทั้ง เจ็ด คนจริงๆ ASAP RORA ก็มาแบบกวนๆแสบสันตามจะเพื่อนลืมแคนนี่เลย ใครจะไปคิดว่านางเอกสาวสวยอย่าง RORA จะมาเปลี่ยนลุคเป็นสาวสุดเท่และ swag ได้ขนาดนี้ลายเต้นก็โคตรจะสวยทำออกมาได้ดีทุก part จริงๆ ภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะออโรราของแม่ภาริตาคนสวยค่ะ เจ้าหญิง princess ของแม่ ก็เต้นได้ดี แถมยังทำหน้ากวนๆได้น่ารักมากอีกด้วย คนอะไร glam ยันท่าเต้นกันเลยทีเดียว ภาพเป็นขาวดำก็จริง แต่ก็ยังเห็นเป็น glitter วิงคือได้อีก ความ glam สวยติดตัวแบบขั้นสุดเลิศกัน ส่วน AHYEON เต้นได้มีเสน่ห์มากค่ะคุณพรี มุมไหนก็ดี จัดระเบียบร่างกายก็เลิศล็อกท่าปึกปึก popping กันเลยทีเดียว ปล่อยอารมณ์ลื่นไหลไปตาม beat flow มาก และฉันก็จะ no สน no care นะกับไอ้พวกคอมเมนต์แย่ๆ ไอ้ที่แบบว่าเต้นแรงก็ว่า เต้นเบาก็ด่า ร้องดังก็ว่า ไม่ร้องก็ด่า เรื่องของมึงเลยค่ะ เรื่องไรต้องมานั่งเอาใจคนทั้งโลกละคะฉันละสงสาร AHYEON จริงๆ แม่ส่งกำลังใจไปให้นะหนูลูก ไม่ต้องสนใจ เอาที่หนูสะดวกเลย ใช้ชีวิตให้มีความสุขและเป็นตัวของตัวเองนะคะหนูลูก ส่วนพี่RUKA นาราก็เต้นโหดเหมือนโกรธใครมา แล้วไม่ใช่ว่าแค่ใช้ร่างกายเต้นนะ แต่ inner มาเต็มอีกด้วย สีหน้าแววตาส่งอารมณ์ไปหมด เท่ swag ฮิปฮอป YG YG กรีดน้ำสีแดงออกมาก็คือ YG โครโมโซมก็คือ YG ตัวลูก YG ของแท้โคตรเท่เลยอ่ะพี่RUKA ส่วนรามีนั้นก็คือทำแม่จีตุย ใส่เสื้อได้เกรมากไม่พอ ยังเต้นได้ปังมากอีกด้วย บุญของ YG จริงๆ ที่มีรามีอยู่ในค่ายด้วย เพราะมันโคตรจะ all rounder รามีที่มีแต่จะ shine มากขึ้นทุกวัน อนาคตต้องโด่งดังปังแน่ๆน้องปลากระพงของชาวมนตรี และสุดท้าย ASA ที่ก็มาโยกย้ายส่ายสะโพกเต้นรัดแบบตัวแม่ ฉันถึงกับต้องหยุดคลิปแล้วดูใหม่กันเลยทีเดียว หัวใจจิวาย เกือบจะปีนลม เอวหวานเกินไปมาก ASA เต้นได้เข้าถึงความ hip เท่และเซ็กซี่ที่สุดเลยค่ะ โอ้ยสะใจ สรุปว่าอัลบั้มนี้ทำได้ดีทำได้แตกแตนจริงๆ ตัวลูกตัวหลานของจริงมากเวอร์ และก็อย่างที่พ่ออยากเคยบอกว่าจะโปรโมทให้เบมอนภายในประเทศแบบจัดเต็มก่อนนั้น พ่อก็ได้ทำตามที่พูดแล้วนะคะ เมื่อชื่อของ Baby Monster เป็นรายชื่อของศิลปินที่จะไปขึ้นแสดงโชว์บนเวทีเอ็งเกลในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ เวลาบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทย ด้วยการ perform เพลง Drip ค่ะ และอีกหนึ่งรายการที่น้องๆเบมอนจะไปออกนั้นก็คือ รายการ Running Man อ้าว รายการวาไรตี้เกมโชว์อันดับหนึ่งของเกาหลีเลยนะเพื่อนๆ โอ้โหเวอร์มาก โดย อี พี นี้จะเป็นรามีกับ RORA ที่จะได้ไปออกเป็นตัวแทนของ Baby Monster นะคะทุกคน และจะออกอากาศในวันอาทิตย์เช่นเดียวกัน เวลา สี่โมงสิบนาทีตามเวลาของไทยนะคะ โอ้ยฉันอยากดู ฉันต้องดูทั้งสองรายการเลย โดยเฉพาะ Running Man ฉันอยากรู้ว่ารามีกับ RORA จะตลกแค่ไหน พิธีกรก็ยิ่งฮาจัดอยู่แล้วด้วย มันต้องสนุกมากๆแน่ๆสองสาวของเราต้องได้แจ้งเกิดจากรายการนี้แน่ๆ เจ้าแม่ตัวตึงสายฮาวาไรตี้มาแล้วค่ะ เตรียมตัว save มีมกันไว้ได้เลย และส่งท้ายด้วยความปังของน้องๆ Baby Monster ที่ Billboard ได้เขียนบทความถึงอัลบั้ม Drip อัลบั้มเต็มชุดแรกของเบมอนว่า Billboard ต้องขอยกย่องเป็นอย่างสูงในความสามารถและศักยภาพทางดนตรีของ member เบมอนและขอเรียกพวกเธอว่าความหวังแห่งอนาคตที่สดใสที่สุดของ Rookie K-pop ในปี สองพันยี่สิบสี่ โอ้โห ที่สุดของเจนเลยว่างั้น มันก็เรื่องจริงปะล่ะกรีดสมพรปากขอให้เบมอนปังๆที่สุดและตลอดไปเลยนะคะ เย้เย้เย้ อ่ะถ้าทุกคนถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์และถ้าอยากให้เพื่อนๆคนอื่นรู้ถึงข่าวสารของเบมอนไว้ด้วยก็กดแชร์และคอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆได้เลย อิสระเสรีไม่มีผิดไม่มีถูกขอแค่คุยกันอย่างสุภาพก็พอนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีความสุขอย่างมากมาย เจอกันใหม่คลิปหน้ารักนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.